จริงๆแล้วประชาชนทุกวันเนี่ยเขาอยากหาที่พึ่งภายในนะเขาอยากนั่งสมาธินะแต่เขาไม่รู้จะไปนั่งอีตรงไหน เพราะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีเน้นเรื่องการนั่งสมาธิก็มีวัดพระธรรมกายเขาจะเน้นการนั่งสมาธิมากพอเราชวนเขามาวัดว่าไปวัดเนี่ยเอาเสน่ห์ทรายไปในน้ำใครไปกินแล้วต้องหลงถ้าคุณกลัวเรื่องนี้คุณไปวัดพระธรรมกายคุณไม่ต้องไปทำบุญวัดพระธรรมกายให้กินอะไรคุณอยากกินไม่ต้องไปกินอะไรก็ทั้งหมดไปนั่งสมาธิอย่างเดียวคุณลองทำได้เลยไปถึงกับนั่งสมาธิตรงไหนก็ได้แล้วก็กลับมาทำที่บ้านคุณจะพบกับความสุขภายในเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้นั่นแหละต้องรู้ได้ด้วยตนเองจริงๆ เจ๊เฮียทำไมถึงศรัทธาวัดพระธรรมกายใจต้องมีก่อนนะต้องเชื่อมั่นก่อนว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยโกหกไม่หลอกลวงไม่จริงหรือเปล่าแต่อย่างเจ๊เฮียเนี่ยศึกษามาแล้วรู้แล้วว่าวัดเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกความที่เราประทับใจไปวัดครั้งแรกหลวงพ่อธัมมชโยเขาเอาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาขยี้โจทย์ให้เราแตกขยายให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าความรู้ของเราเนี่ยไม่ได้มีมากมายอะไรอะใครจะมีเวลาที่ไหนอะมานั่งอ่านคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกมากมายที่บ้านเจ๊น่ะมาก่อนขายของโชห่วยขายเบียร์ขายเหล้าขายดีมากเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยเลยเราชาวพุทธทำไมเราไม่เคยรู้มาเลยว่าการที่เราขายเหล้าขายเบียร์พวกนี้นะมันบาปกรรมถ้าฉันขายให้เธอเธอก็ไปตกนรกเดี๋ยวฉันตายไปมั่งเธอก็ให้ฉันกินแล้วฉันก็ให้เธอกินก็สลับกันกินสลับกันไปอยู่อย่างเงี้ยตกนรกก็ไม่รู้กี่คุ้มกี่กับโอ้ยมหาศาลมีความรู้สึกว่าไม่อยากขายแล้วกลัวบาปแล้วเหล้าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดสามีก็บ่นเลือทำให้บ้านเราขายไม่ดีเพราะเราไม่ขายเหล้าเราก็บอกกับสามีว่าก็เหล้านะมันขายแล้วมันตกนรกทั้งคนกินคนขายเนี่ยแล้วเราจะยอมทำไมกำไรนิดๆน้อยๆก็เราชาวพุทธไม่ใช่เหรอในเมื่อมันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะเราก็ต้องเชื่อฟังอย่างในท้ายที่สุดสามีเขาก็ชี้ตังเมไม่ขายก็ไม่ขาย ซึ่งเมื่อก่อนเจ๊เฮียน่ะบอกเลยนะว่าเป็นคนก็ไม่สวยเป็นคนก็ไม่รวยและเป็นคนก็ไม่ฉลาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดอีกชาติเนี่ยหลวงพ่อธัมมชโยบอกเราว่าที่เราจนอ่ะเพราะเราไม่ได้ทำทานไม่มีปัญญาฉลาดเพราะเราไม่ได้นั่งสมาธิไอ้ที่เราเกิดมาอายุสั้นเพราะเราชอบไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ภูมิใจและนั่นเราได้สามข้อแค่นี้เรารู้รักแล้วแต่ในเมื่อมีพระเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาขยายให้เราเข้าใจแล้วทำไมเราไม่รีบเอาของดีๆขนาดนี้ไปบอกต่อแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนคนนั้นมันเหมือนกับเราเนี่ยกำลังเดินอยู่บนถนนลาดยางแต่เขากำลังเดินเหยียบหนามถ้าเราไปชวนเขาขึ้นมาบนนี้เขาก็ต้องดีขึ้นอ่ะแล้วเขาก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเพราะถ้าชาวพุทธเราไม่พูดเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใครจะช่วยพูดให้เราถูกต้องไหมคะเพราะว่าเทียนนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยว่าท่านจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านใช้ความบำเพ็ญเพียรเนี่ยมันตั้งยี่สิบอสงไขยกับอีกหนึ่งแสนมหากัปมันมากเหลือเกินโอ้โหแล้วอย่างนี้เราไม่ช่วยกันบอกต่ออ่ะเราเกิดมากับตายฟรีเราไม่ยอมตายฟรีหรอกเราจะต้องเอาคำสั่งสอนเนี่ยไปบอกไปบอกไปบอกยังเก่งยังไงเมื่อเราตายไปแล้วก็ยังมีคนรุ่นหลังเขาจะได้เข้าใจธรรมของเขาไป เรายังนึกในใจเลยว่าทำไมก็ชวนคนกินเหล้าเขาชวนคนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ทำไมเขาถึงกล้าชวนและกล้าทำนี่ที่กกาบอกเขาหมดเนี่ยไปชวนคนนู่นเขามาวัดชวนคนนี้เขามาวัดเผื่อยากที่ก็ให้เขาได้นั่งสมาธิอยากให้เขาดีขึ้นกว่าเดิมคือบอกแล้วเนี่ยใครไปก็ไปใครไม่มาอะไรเราก็ไม่ว่าทั้งนั้นนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วทุกวันเนี่ยเวลาทางวัดเขามีทอดผ้าป่าที่จะชวนคนไปเนี่ยนะจัดรถบัสไปเนี่ยร้อยคันเราก็จะมีข้าวต้มมีอาหารอะไรให้เขากินซึ่งเราก็เตรียมพร้อมไปในรถคันนั้นเนี่ยเขาก็ทำกันมั่งคนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทบาทเดียวอะไรเขาก็ทำกันทั้งนั้นน่ะคนละเล็กละน้อยเพราะว่าเงินทองมันหายากแบบที่หลวงพ่อพูดจริงๆนะว่าเงินทองหายากมากเงินของลูกๆเนี่ยมีความสำคัญจริงๆแล้วทุกคนก็เข้าใจในประโยคนี้เงินจำนวนนี้นะเอาไปขยายคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากระจายไปอีกอย่างเช่นบวชพระทีนึงเนี่ยแสนรูปคนบวชเนี่ยมาบวชได้เลยไม่ต้องเอาอะไรมาเลยทางวัดออกให้ครบหมดทั้งค่าติปาถะเนี่ยแล้วลองคิดดูสิว่าจำนวนเงินนี่เป็นเท่าไหร่สร้างสภาธรรมกายสากลเป็นสถานที่สอนคนนั่งสมาธิครั้งละเป็นแสนมีหนึ่งเดียวในโลกไปหาดูได้เลยก็เงินจำนวนเนี้ยที่เราทำกันไปเนี่ยคนละห้าบาทสิบบาทไปรวมๆกันแล้วก็มากมาย ไม่ได้ว่าทำหน้าที่ผู้นำบุญแล้วมีปัจจัยมาให้เราหรือมีอะไรไม่ให้เราไม่มีมีแต่บุญอย่างเดียวเราลองคิดดูซิว่าไปชวนคนมาวัดผลบุญที่มันจะได้รับเราจะเจอในกลุ่มของคนดีๆแต่ถ้าเราไปเรื่องบาปเรื่องกรรมอ่ะมันก็ไม่ได้เจอในกลุ่มคนดีแล้วถามว่าธุรกิจที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ว่าธุรกิจของเราอ่ะยังไปรอดอ่ะดิฉันเชื่อมั่นเลยว่าเป็นเพราะเรื่องบุญแน่นอนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จจะสำเร็จมากสำเร็จน้อยแต่มันสำเร็จจริงๆขอให้ทนและสู้ทำไปแต่บางคนทำแล้วมันยังไม่สำเร็จในชีวิตก็ถือว่ามันยังไม่ถึงโอกาสของเราถ้ามันถึงโอกาสเวลาของเราปุ๊บมันก็จะเหมือนกับเขื่อนพังทลายปุ้มเข้ามาเลย